ก็ได้เวลา test ไฟแล้วครับมื้อนี้ test ไฟแมลงเขาไปติดตั้งไว้ ว่ามันสิมีการทำงานจั่งใดโอเคครับนี่หลอดหนึ่ง หลอดหนึ่งครับนี่หลอดหนึ่งก็ติดครับผม รัศมีก็สิประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวจะไป test หลอดที่เขาติดมื้อนี้เนาะโอเคครับเพราะว่ารัศมีการห่างของมันหรือว่าเขาย่างไปเนี่ย ไอ้พวกเซ็นเซอร์มันสิจับความเคลื่อนไหวครับผมไป หมาหมู อิหยังครับย่างกินเบิด รัศมีประมาณ 3-4 เมตรนะครับ 5 เมตรนะ เขาเบิ่งเด้อครับเขาสิติดขึ้นเอง นี่ครับเห็นบ่ ตัวนี้เขาสิรันเองเลยอัตโนมัตินี่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเขานี่คือ 100% เขาสิติดขึ้น 100% เลย ระยะรัศมีจากมันก็ประมาณ 5-6 เมตรครับโอเค ถ้าเขาย่างหนีเขาก็สิรีไฟลงเองอัตโนมัติคือกันไปเขาสิไปเบิ่งข้างหน้า โอเคครับนี่ครับเห็นบ่ครับนี่เขาสิรีไฟลงเองนี่เห็นบ่การเคลื่อนไหวของเขา เขาหยุดเคลื่อนไหวเขาสิรีปั๊บลงหมาแล่นผ่านหรืออย่างไรแต่ครับผม ถ้าเขาบ่ขยับมันก็สิดับลงโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้า นี่ครับความแสงสว่าง เนี่ย ประมาณนี้ แต่นี่เขาก็ตั้งครับเพราะว่าเขาตั้งอัตโนมัติไว้เนาะเขาตั้งอัตโนมัติไว้เขาสิเปิดไฟเอง แล้วก็สิประมาณ นี้ครับความแสงสว่างเป็น10 20 เมตรครับ ความแสงสว่างก็สิประมาณนี้นี่ครับผม เนี่ยฮอดประตูเลยครับคุณ ฮอดประตูเลย ตัวนี้คือบ่จับความเคลื่อนไหวครับบ่ตั้งโหมดไว้ คือรันเลยครับตัวนี้ นี่ครับความแสงสว่างของเขาก็โอเคนะ ครับผม เป็น ใส่พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าเขาใส่จากธรรมชาติ ครับผม คือครั้งเดียวจบติดตั้งง่ายครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเทสไฟอีกรอบหนึ่งหน้าห้องน้ำ โอเคครับเดี๋ยวเขาจะย่างไป ให้หมาย่างไปก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวต้องมีที่ล่อหมา ให้หมาแล่นเข้าไป ความเคลื่อนไหว นั่นนะครับ หมาแล่นก็ติดครับ นั่น หมาแล่นเข้าไป ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็คือเซ็นเซอร์เขาสิทำงานนะครับผม ตัวนี้อาจจะแจ้งกว่า เพราะว่าเขาหงายหน้าขึ้น แต่ว่าการรับแสงก็สิน้อยลงนิดนึง ก็บ่เป็นหยังครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ ตุ๊กแกขี้เกียจย่างบ่เกี่ยวเลยครับ ต้องสัตว์ใหญ่ โอเคครับผม ฝากกดติดตามให้อ่อนสมัยปีแน่ครับผม ขอขอบคุณครับ